เรียกว่าปาฏิหาริย์นะ
อืม
โดนไฟแรงสูงดูดเนี่ย ยังไม่พอตกลงมาจากเสาไฟอีกห้าเมตร
โอ้โฮ
รอด
โอ๊ย
รอดปาฏิหาริย์
ค่ะ
มีห้าเหตุการณ์เลยนะฮะชมครับ โชคดีอีกแบบหนึ่งคือบนพื้นหญ้า นะฮะเห็นไหมนิดเดียวเองหย่อมหญ้าอยู่ตรงนั้นแหละ ที่ทำให้ช่างไฟรายนี้เนี่ยรอดนะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์ป้องกันมีหมวกมีอะไรแต่ภาพนี้น่าตกใจมากคุณผู้ชมความสูงของเสาเนี่ยนะฮะห้าเมตรด้วยกัน กล้องวงจรปิดจับชัดเลยครับอันนี้คือเสาไฟหน้าปั๊มน้ำมันพานุวัฒน์ปิโตรเลียมอยู่ที่ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี ช่างไฟฟ้าตอนแรกเห็นภาพฮะเดินมาเนี่ยนะฮะหน้าปั๊มแล้วก็ปีนขึ้นไปทำงานทำอะไรของแกไปเสร็จปุ๊บมันปุ๊บเหมือนกับแป๊บเดียวอะลักษณะมันโดนไฟช็อตแล้วแกก็ร่วงลงมาตกกระแทกพื้นดังตุ๊บเลยนะ ได้ยินชัดเลยนะครับเพื่อนที่เป็นช่างไฟด้วยกันรีบวิ่งเข้ามาดูเหตุการณ์โทรศัพท์แจ้งอาสากู้ชีพของอบตท่าตูม นำส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ภาพนี้มาเราตามไปที่พื้นที่ครับจุดเกิดเหตุหน้าปั๊มน้ำมันอยู่ในชุมชนบ้านบุใหญ่ใบ ยังมีร่องรอยอยู่เลยนะนักข่าวของเราบอกไปดูรอยตรงหญ้าเนี่ย
เออ
มันบุ๋มลงไปเลยคุณเจี๊ยบ
นั่นน่ะสิ
เนี่ยมันตกลงมาปุ๊บเนี่ยเน่เน่เห็นไหม
นี่
หญ้านี่บุ๋มลงไปเลย
หญ้า เออ
ไปเจอม้วนพวกม้วนผ้าเทปพันสายไฟตกอยู่ด้วย เจ้าของปั๊มชื่อคุณพานุวัฒน์ม่วงแก้วแกเล่าให้ฟังครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้เอง ช่างไฟเขาก็มาทำไฟหน้าปั๊มนั่นแหละตัวของคุณพานุวัฒน์นั่งในออฟฟิศมีลูกน้องมาบอกมีช่างไฟมาทำไฟนะแล้วตกลงมาแกก็ตกใจก็เลยไปเปิดวงจรปิดดู ตอนแรกเขาจะว่าลื่นแต่เปล่าครับสอบถามแล้วเนี่ยไปคุยกับตัวช่างไฟเลยนะ
อืม
เขาบอกผมโดนไฟช็อตทำไมเขาถึงคุยได้เพราะหลังจากตกลงมาปุ๊บเนี่ยเขานิ่งไประยะหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นตั้งสติได้แกลุกนั่งเฉยเลย
ค่ะ
ช่างไฟเนี่ยนะฮะแล้วบอกมีอาการปวดบริเวณแผ่นหลังเท่านั้นแต่ก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลไปเช็คอาการอีกทีนะครับ ทีนี้ทางกู้ชีพเขาแจ้งแบบนี้ว่าช่างไฟเนี่ยเจ็บบริเวณแผ่นหลังและต้นคอยังมีอาการชาบริเวณแขนขวานะครับตอนนี้เช็คล่าสุดอาการปลอดภัยฮะ
ค่ะ
ปาฏิหาริย์มากครับ